พอเราเริ่มศึกษาซื้อหนังสือมาอ่านดูจากที่นู่นที่นี่อะไรก็แล้วแต่ แล้ววันหนึ่งที่เรา กล้าที่จะออกไปซื้อพระองค์แรกต้องเสียตังค์แล้วเอามาเก็บเนี่ยอยากรู้ความรู้สึกณตอนนั้นนะครับว่าว่า
ก็คือตอนนั้นก็คือค่อนข้างจะแบบ
มีเป็นไง
ตอนแรกก็ไปเคยไปซื้อตามตามศูนย์แบบวัดใจอะวัดดวง
ครับ
ซื้อถูกๆมาแล้วก็ไปให้คนที่เขาชำนาญดูก็ว่าเก๊ไม่แท้มั่งแต่เราก็ไม่ได้โทษคนขายนะเพราะเราก็รู้อยู่แล้วราคาแบบนี้ไม่มีหรอกใช่ไหมเราก็ก็โดนบ้างอะไรบ้าง
อืม ครับ ครับ
ตอนหลัง เริ่มรู้แล้วเราต้องเสียแพง หน่อยเพื่อจะได้ของแท้ซื้อจากผู้ชำนาญ
อืม อ่า
อ่าตอนนี้เราก็เริ่มจับจุดได้แล้วก็ค่อยๆสะสมมา
ครับ
ไอ้ที่วัดดวงมันก็มีแต่ว่าโอกาสฟุกมันน้อย
อืม
ใช่ไหมทีนี้คุณต้องชำนาญจริงๆแล้วก็ไปซื้อกับคนที่เขาไม่มีความรู้จริงๆอะไรเงี้ยเป็น
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไปไปตามเอ่อไปซื้อพระตามห้าแยกอะไรพวกนี้ก็ส่วนมากก็ แบบมันมันตาดีได้ตาร้ายเสียอยู่แล้ว
ใช่ใช่คือ
ครับแล้วโทษเขาไม่ได้เขาก็ไม่มีความผิด